ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเล่น intro และโซโล่ครับ จบเพลงครับวันนี้ เพลงสุดใจของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ครับ เรากลับมาอยู่ในโหมดของ Song for Life ครับ เริ่มกันเลยนะครับ intro คอร์ดหลักๆก็จะมี คอร์ดที่เล่นก็เป็น E minor ครับ จับ2นิ้ว เฟสที่2ครับ แล้วก็ C เป็น C major ครับ เป็น minor เป็น B minor ครับ จับเฟสที่2 3 4หรือจับทาบก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดครับ แล้วก็ E minor จะเล่นอยู่ทั้งหมด4ห้องครับ ส่วนท่อนโซโล่ก็ ท่อนโซโล่ E minor ครับ สไลด์ครับ เฟสที่8สไลด์มาเฟสที่7เส้นที่2ได้เสียงนี้ครับ ส่วนนิ้วชี้ก็จะเล่นเฟสที่5เส้นที่2เหมือนกันครับ จะได้3โน้ตครับ ผ่านนะครับ พอ เล่นเฟสที่5สไลด์มาเฟสที่12ดีด2ครั้ง จะได้ แล้วก็ไป เล่นเฟสที่12เส้นที่1ดีด3ครั้ง สลับก็ได้ครับหรือจะดีดลงอย่างเดียวก็ได้ ก็จะได้ ต่อไปก็ เล่นจาก12ไป14เส้นที่1นะครับ12 14 15ก็จะได้ แล้วนิ้วนางกลับมาเล่นเฟสที่13เส้นที่2ก็จะได้ แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนลูกประสานสไลด์ครับ เราจะได้เริ่มแต่แรกนะครับ มาซ้ำ หลังจากที่เราเล่น เส้นที่2เฟสที่13แล้วก็ไปซ้ำ เส้นเฟสที่13เส้นที่1เฟสที่12เส้นที่1ก่อน แล้วก็มาเล่น เฟสที่13เส้นที่2ก็จะได้อย่างนี้ครับ หลังจากนั้นก็ไปเล่น เส้นที่2เฟสที่15เฟสที่17แล้วกลับมาเล่นที่15แล้วก็ เรามาเล่นเฟสที่11เส้นที่3 hammer on ไปเฟสที่12เส้นที่3แล้วก็ไปเล่น เฟสที่12เส้นที่2แล้วก็มาเล่นเฟสที่9เส้นที่3ก็เข้า E minor เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม E minor เล่น C ต่อไปนะครับ มีจะมี คอร์ดที่แปลกๆเข้ามาหน่อยก็ E7 นะครับ E7 จับนอกก็ จับ เฟสที่4นะครับ จับมัน A7 นะ A7 จับเฟสที่2แล้วก็เลื่อนมา เฟสที่4 ก็อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า แล้วเข้าท่อนโซโล่นะครับ ท่อนโซโล่ก็เล่น สไลด์ fret ที่2ครับ เส้นที่2 fret ที่10สไลด์มา12ดีดใส่แล้วก็ดีด fret ที่12 3ครั้ง แล้วก็ มา pull off เกี่ยว fret ที่10มา fret ที่8ก็จะได้ จากนั้นก็เลื่อนมา fret ที่5พอเราดีด fret ที่8 2ครั้งนะครับ2ครั้งพร้อมสไลด์ แล้วก็ดีด fret ที่5ดีดเร็วๆ2ครั้ง แล้วก็กลับไปเล่น fret ที่10ดีด2ครั้ง fret ที่12 2ครั้ง แล้วก็ไป pull off fret ที่10 pull off ไป fret ที่7 pull off ก็จะได้ เส้นนี้จะเล่น ตัวนี้ก็เล่นเส้นที่2 fret ที่8จาก pull off มา อีก1ครั้ง แล้วก็มาเล่น fret ที่9เส้นที่3อีก1ครั้งก็จะเป็น พอได้ถึงท่อนนี้ก็มาเล่น fret ที่12เส้นที่3ดีด1ครั้ง แล้วก็ไปเล่น fret ที่14ดีด1ครั้ง แล้วก็ไปเล่นเส้นที่2 fret ที่12จะได้เสียงนี้นะครับ หลังจากเราเล่น เฟสที่2เส้นที่12แล้ว ก็ลงไปเล่น เฟสที่15ดีด3ครั้ง เฟสที่15 14ดีด เฟสที่12ดีด2ครั้ง ก็จะได้ ช้าๆครับ แล้วก็กลับ เล่นกลับครับ พอเรามาดีดนี้2ครั้ง เส้นที่1ไปแล้วก็ไปเล่น เฟสที่14ดีดอีก1ครั้ง แล้วก็มาเล่น เส้นที่2เฟสที่13ก็จะได้ กลับนะครับ ดีด2ครั้ง แล้วก็ ไปเล่นช่องที่15สไลด์ไปช่องที่17ดีด1ครั้งแล้วก็สไลด์อีก1ครั้ง ไปเฟสที่17กลับมาเล่นเฟสที่15แล้วก็มาเล่นเฟสที่10ดีด1ครั้ง เฟสที่12ดีดอีก2ครั้ง รวมสุดท้ายก็เป็น3นะครับ ก็จะเล่นตั้ง พอจบท่อนโซโล่ พอ ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลง อารมณ์มันลืออย่าเก็บเธอไว้ให้เหลือ สุดใจ ท่อนนี้จะเล่น จาก fret ที่8นะครับ สไลด์มา fret ที่8 fret ที่10สไลด์ fret ที่2ก็จบ ห้วนๆไปเลยครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาเพลงของบทเพลงของพี่ปูมาฝากครับเป็นเพลง เพื่อชีวิตเก่าๆในยุค 80 90 เอาสุด ครับผมก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ